ไม่จริงนี่นะ เขาก็จริงๆไม่ใช่คนจริงอะไรนะเป็นมากมาก เวียนกลับมาสู่ความเป็นมักคนมากๆตามเดิมก็เลยไม่เอาด้วยไม่คิดจะอยู่อุปถากบำรุงก็หลีกันไปหมดนะครับ <coughs> ทีนี้ พอตื่นกินอาหารหยาบๆอย่างนั้นแล้วร่างกายก็จับกำลัง คือเกิดกำลังขึ้นมา แล้วก็ทรงเข้า ทรงเจริญฌานกำหนดลมหายใจเข้าออกนั่นแหละแต่คราวนี้นะครับไม่ใช่ได้แค่ปฐมฌาน ได้ ไปถึงจตุตฌานนับฌานเป็นสี่นะครับ <coughs> นะ พอได้ฌานและทรงกระทำอย่างไรต่อไป ในพระทัยนั้น มีแต่ความคิดว่าเราจะต้องสิ้นทุกข์หยุดเกิด นะเมื่อเป็นเช่นนี้นะ <coughs> มันก็จะต้องรู้ซะก่อนว่าเริ่มต้นของการเกิดนะมันอยู่ที่ชาติไหนภพไหนกันแน่ เพื่อพบแล้วจะได้มีวิธีจัดการไม่ให้เกิดกันต่อไป นะครับ นะ <coughs> ก็ส่งใช้วิธี ทำฌานนั้น ที่บรรลุนั้นให้เป็นบาทแห่งอภิญญา นะครับ <coughs> แล้วก็น้อมจิตไปเพื่อ บุพเพนิวาสานุสติญาณอย่างที่ตรัสไว้อย่างนี้ว่า โสเอวังสมาหิเตจิตเตปริสุทเธปริโยธาเตอนังคเน วิคโตปกิเลเสเป็นต้นนะครับ เรานั้นเมื่อจิตตั้งมั่น แล้ว บริสุทธิ์แล้ว หมดจดแล้วไม่มีเนินคือกิเลสปราศจากอุปกิเลส เป็นของอ่อนควรแก่การงานตั้งอยู่ถึงความไม่ หวั่นไหวอย่างนี้แล้วก็น้อมจิตไปเพื่อ บุพเพนิวาสานุสติญาณ แปลว่าจะญาณที่ตามระลึกขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อน เป็นอย่างนี้ นะ การที่พูดรวบรัดอย่างนี้จะเป็นเหตุให้ท่านทั้งหลาย เข้าใจว่าสำเร็จฌานในอานาปานสติแล้วก็ใช้ฌานนั้นเป็นบาทแห่งอภิญญาสำเร็จอภิญญาต่อไป นะความจริงนะ อภิญญาทั้งหลายไม่อาจจะสำเร็จได้จากอานาปานสติฌานในอานาปานสติ นะ ต้องสำเร็จจากฌานที่ได้จากการเจริญกสิณ นะครับแต่ว่าในที่นี้ไม่บอกไว้ เพราะฉะนั้นนักเรียนพระสูตร นะครับ จับเอาแต่เนื้อหาของสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสอนุโลมตามอัธยาศัยเฉพาะบุคคลแล้ว นะก็จะถือความคลาดเคลื่อนง่ายและก็เกิดการโต้แย้งกันขึ้นนะครับ นะ <coughs> ก็น่าเห็นใจนะถ้าจะเข้าใจผิดไปอย่างนั้น นะครับ จริงอยู่ นะจะ เจริญอานาปานสติก่อนจนสำเร็จทุกฌานในอานาปานสตินะ ทั้งนี้ก็ด้วยความคิดว่าหนทางนี้มันจะ น่าอาจจะเป็นทางตรัสรู้ นะทีนี้จะ น้อมไปในอันที่จะรู้ต้นตอของสังสารวัฏมันต้องใช้อภิญญา นะครับ ที่เป็นไปเพื่อรู้ ขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อน นะคราวนี้จะใช้ฌานในอานาปานสติมาเป็นบาทไม่ได้ ต้องฌานในกสิณ แต่ฌานในกสิณนะไม่ได้บอกไว้นะครับในที่นี้ ว่าส่งได้มายังไง นะครับคราวไหน ขอให้ท่านทั้งหลายทราบ เสียเดี๋ยวนี้เลยนะครับว่าเป็นอันว่าท่านบอกแล้วในตัวจากการที่พระองค์ไปเจริญอรูปฌาน อยู่ในสำนักของท่านดาบสทั้งสอง นะครับ นะทำไมถึงว่าอย่างนี้ที่ว่าอย่างนี้ก็เกี่ยวกับว่าการเจริญอรูปฌาน นะ จะเป็นอันสำเร็จได้ก็สำหรับคนที่ได้ฌานจากการเจริญกสิณมาก่อน นะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะประสงค์อรูปฌานอันดับแรกต้อง นะบำเพ็ญกสิณ เพ่ง ปฐวีกสิณอาโปกสิณเป็นต้น นะจนกระทั่งสำเร็จไปถึงจตุตฌานหรือปัญจมฌานเอาเป็นว่าฌานสุดท้าย นะครับ แล้วค่อยขยับขึ้นมาเจริญอรูปฌาน โดยการเพิกกสิณ นะ คือเพิกดวงปฐวีนิมิตที่ได้จากการบำเพ็ญกสิณนั่นแหละ เพราะว่าอากาสานัญจายตนะซึ่งเป็นอรูปฌาน ดวงแรกที่จะต้องสำเร็จก่อนนะครับ นะจะต้องบังเกิดเพราะนึกเพิกกสิณนึกเพิกดวงนั้นบำเพ็ญไปว่าอากาศไม่มีที่สุดอากาศไม่มีที่สุดจึงจะ สำเร็จได้ นะถ้าไม่เจริญกสิณมาก่อนมันก็ไม่มีนิมิต นะ ที่จะให้เพิก นะครับซึ่งเพิกได้แล้วมีแต่ที่ว่างๆบำเพ็ญไปว่างๆนะเขาเรียกว่าอากาศ อากาศอันเป็นที่กสิณนิมิตถูกเพิกไปแล้ว นะครับกสิณุคาติมาอากาศนั่นศัพท์นั้นเป็นอย่างนั้นนะครับพระเจ้าต้องได้ดวงนั้นมาเสียก่อน นะในวิสุทธิมรรคท่านก็บอกแล้ว นะว่าการวิเคราะห์ฌานโดยปัจจัย นะ อรูปฌานนั่นนะครับมีกสิณ10เป็นปัจจัยทำให้เกิด ไม่ได้พูดถึงฌานอื่นเลยพูดเฉพาะกสิณ นะครับ นะ ทีนี้พระองค์ในสูตรนี้บอกว่าพระองค์สำเร็จอรูปฌาน ก็เป็นอันบอกในตัวเสร็จ นะว่าสำเร็จกสิณมาแล้วเรื่องกสิณเนี่ยได้มาแล้ว นะพอมีพระกำลังวังชาเพราะกลับมาเสวยพระกยาหารตามเดิมก็ได้เจริญฌานได้โดยสะดวก นะฌาน พวกนั้นนะเหมือนกับว่าเสื่อมไปแล้วก็กลับไม่เสื่อม นะครับทำให้เกิดได้อีก เพราะพระองค์เป็นทัพพระบุคคล คือบุคคลที่สมควรแก่คุณวิเศษทุกอย่าง นะ ไม่เหมือนบางคนอื่นเนี่ยอยู่คลุกคลีกับกามคุณฌานที่ได้ก็เสื่อม หรือว่า จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บครอบงำติดต่อกันนานเข้าฌานไม่ได้ฌานก็เสื่อมไปเลย นะหรือว่าไม่คอยเข้าฌานอยู่บ่อยๆฌานก็เสื่อมได้ แต่พระองค์เสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสจากการทรมานร่างกายลำบากยังไงพอเลิกล้มการทรมานกลับมาเสวยพระกยาหาร ร่างกายกระปี้กระเป๋าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฌานก็กลับมาตามเดิม เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ทราบว่า ก่อนหน้าที่จะ น้อมอภิญญาจิตไปนะครับเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณทรง ทำกสิณให้บังเกิดอีกครั้งหนึ่งคงจะทำได้อย่างง่ายดาย นะครับ แล้วใช้ฌานในกสิณนั้นเป็นบาทแห่งอภิญญา นะ คำว่าเรานั้นเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วนะครับคือตั้งมั่นโดยอำนาจของอัปปนาสมาธิ บริสุทธิ์ก็คือบริสุทธิ์จากนิวรณ์ นะขาว หมดจดก็หมดจดจากนิวรณ์นั้นนั่นแหละ ไม่มีเนินคือกิเลสก็กิเลสนั้นก็คือนิวรณ์นั่นแหละปราศจากอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมองก็คือนิวรณ์นั่นแหละ เป็นจิตที่อ่อนอ่อนในที่นี้คืออ่อนโยน สามารถ ทำให้เป็นไปตามที่ปรารถนาได้เหมือนหนังที่เขาระบมให้อ่อนดีแล้ว ก็นำมาใช้เป็น เข็มขัดก็ได้นะเครื่อง รัดศีรษะก็ได้นะ ได้ทุกอย่างรวมทั้งจะเอามาผูกคอตายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ สะดวกไปเสียทุกอย่าง ควรแก่การงานคือแก่การงานของกุศลในที่นี้ก็คือ จะใช้เป็นบาทแห่งฤทธิ์นั่นเองตั้งอยู่ถึงความไม่หวั่นไหว ถึงความไม่หวั่นไหวอย่างนี้ก็เกี่ยวกับว่าไม่ทำอะไรอะไรไม่อาจจะทำให้ฌานของท่านเสื่อมได้นั่นเอง คราวนี้ก็น้อมจิตคืออภิญญาจิต นะเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ นะคราวนั้นก็ทรง ระลึกได้เป็นอันมากนะ คือว่าชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างนะ 100 ชาติบ้าง200 ชาติบ้างเป็นต้นว่าไปนะครับ นะ ว่าในชาติโน้น เรามีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารหวานคาวอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากชาติโน้นแล้วแล้วก็ไป จุติจากที่โน้นแล้วก็ไปเกิดในที่โน้นเป็นคนมีชื่ออย่างนั้นมีโคดอย่างนั้นมีสุขมีทุกข์มีอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น นะ จุติจากที่โน้นแล้วมาบังเกิดในที่นี้นี่ระลึกไปนะครับ ปรากฏว่าระลึกไประไงไงนะขนาดเป็นกับสังวัตกับ นะหลายสังวัตกับสังวัตกับคือกับที่เสื่อม นะหลายวิวัตกับ คือหลายกับเจริญ นะ มากมายแค่ไหนอย่างไรนะครับก็ไม่เห็นที่สุดของภพ นะวันนี้ ที่ตัดสินใจได้ว่านี่คือภพแรกของเรา นะก็ส่งเลิกร่ม นะการระลึกชาติ ดูกระท่านราชกุมาร นี่เป็นวิชาที่หนึ่งแห่งราตรีที่เราได้บรรลุแล้วในปฐมยาม ปฐมยาม สำเร็จวิชาที่หนึ่งคือบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วนะ อวิชชาถูกกำจัดวิชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกกำจัดแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว นะเหมือนอย่างที่เกิดกับเราผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมี ตนส่งไปอยู่ นะ พอเป็นอย่างนี้แล้วคราวนี้นะครับ ก็ทรงน้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณนะ เรานั้นได้ใช้ทิพจักขุ จุตูปปาตญาณเนี่ยต้องได้ทิพจักขุนะครับ ตาทิพย์ ใช้ทิพจักขุที่บริสุทธิ์ร่วงเกินจักษุของมนุษย์ธรรมดา จักษุของมนุษย์ธรรมดาก็เป็นมังสะจักษุแต่นี่เป็นทิพจักษุทิพจักษุนี่เป็นชื่อของปัญญา นะครับเพราะจักษุเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ มังสะทีแรกก็สองอย่างก่อน มังสะจักษุกับปัญญาจักษุ นะ มังสะจักษุก็คือ ตาเนื้อ นะครับ เอาซะเลยดีกว่านะไหนพูดเลย นะครับ แม้มังสะจักษุนะก็ยังแตกเป็นสอง นะคือปัสสาทะจักษุ กับสสัมภาระจักษุ นะ ตามังสะจักษุแปลว่าตาเนื้อตาเนื้อก็ยังแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งคือประสาท เขาเรียกว่าปัสสาทะจักษุ นอกนั้นที่เขาพูดกันว่าตาดำตาขาวตาแดง นะตา อะไรต่ออะไรรวมทั้งตาเหล่ตาอะไรก็นะครับ ก็เรียกว่าสสัมภาระจักษุ นะ ส่วนปัญญาจักษุมีตั้งห้าอย่าง นะครับ อันดับแรกก็คือ แค่นี้นะครับ มองเห็นสิ่งที่ปิดบัง มองเห็นสิ่งที่อยู่ในที่มืด มองเห็นสิ่งที่อยู่ไกลลิบที่คนอื่นๆก็ไม่อาจจะมองเห็นได้ นะเป็นวิสัยของตาทิพย์นี่ก็เป็นเรื่องของปัญญาไม่ได้เกี่ยวกับ ตาเนื้ออะไรเลยนะครับ แล้วก็ ธรรมจักษุ นะ ธรรมจักษุ นะดวงตาเห็นธรรมชอบพูดกันอย่างนี้นะครับธรรมในที่นี้ก็คือสัจธรรมสี่มีทุกข์เป็นต้น นะแต่ว่าหมายเอามรรคญาณสามข้างต้นนะ เวลาที่เขาพูด ว่าธรรมจักขุเกิดขึ้นแล้วนะครับ ขอให้ทราบว่า อาจจะเป็นโสดาปัตติมัคคญาณก็ได้สกทาคามิมัคคญาณก็ได้ อนาคามิมัคคญาณก็ได้ แล้วก็ญาณจักษุญาณจักษุนี่คราวนี้อรหัตตมัคคญาณ นะ อรหัตตมัคคญาณเกิดขึ้นทำให้คนนั้นเป็นพระอรหันต์ญาณอันนี้ก็เรียกว่าปัญญาอันนี้เรียกว่า ญาณจักษุ นะครับ พุทธจักษุพุทธจักษุนะพุทธจักษุ นะที่ทรงใช้สอดส่องตรวจดูโลกธาตุ นะตอนเช้า ใกล้รุ่ง ก่อนจะเสด็จ จาริกไปข้างนั้นข้างนี้เพื่อบิณฑบาต พระองค์ทรงเล็งประโยชน์อื่นที่ยิ่งไปกว่าการเที่ยวบิณฑบาตก็คือการสงเคราะห์สัตว์ให้ได้ ตรัสรู้ธรรม นะก็ต้องใช้แผ่ข่ายพระญาณ ไปก่อน ญาณอันนี้คือพุทธจักษุนะครับ พุทธจักษุคืออินทริยปโรปริยัตญาณ ญาณที่รู้ความยิ่งความหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย เห็นว่าทรงผู้นี้มีอินทรีย์แก่กล้าเราควรไปสงเคราะห์ก็จะไปสงเคราะห์ เห็นว่ายังอ่อนอยู่ก็ยังยั้งไว้ยังไม่สงเคราะห์อย่างนี้ และพระอาสยานุสยญาณ สองญาณรวมกันเรียกว่าพุทธจักษุ อาสยานุสยญาณก็ญาณที่รู้อาศัยและอนุสัยของสัตว์ทั้งหลาย นะครับ อาศัยนั่นนะก็คือทำอัน เป็นที่สัตว์อาศัยสองอย่างคือตัณหาและทิฏฐิ นะคนนี้นะ มีความคิดอิงตัณหาโดยมากหรืออิงทิฏฐิโดยมากก็ทรงรู้ และอนุสัยอีกนะครับมีกามราคานุสัย ซึ่งพ้นวิสัยของศาสดาอื่นจะรู้ได้ นะครับ สองญาณนี้เรียกว่าพุทธจักษุนะครับ และอะไรอีกล่ะ สมันตจักษุ จักษุเห็นโดยรอบเป็นชื่อของพระสัพพัญญุตญาณ นะ ปัญญาจักษุจึงมีห้าอย่างตามประการดังกล่าวมานี้ แต่ว่าตอนนี้ใช้ทิพจักษุเท่านั้นนะครับ ตรวจดูความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลายเห็นสัตว์ทั้งหลายนะผู้กำลัง ตายกำลังเกิด นะผู้เลวผู้ประณีตผู้มีผิวพรรณดีผิวพรรณไม่ดีผู้ไปดีไปไม่ดีนะณที่นั้นๆย่อมนะ สั้นใส่ไปญาณเข้าไว้ในสูตรนี้นะแสดงว่าเนื้อความของสูตร ก็คงมีมากกว่านี้ ท่านเห็นว่า พูดไว้แล้วในสูตรก่อนๆท่านก็เลยย่อเสียนะ มันมีคำนี้นะครับ ว่า เห็นสัตว์ผู้ประกอบพร้อมโดยกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริตกำลังเข้าถึงนรก นะอย่างนี้เป็นต้น นะติเตียนพระอริยเจ้าเป็นที่สุดแล้วก็เข้าถึงนรก นะประกอบพร้อมด้วยกาย สุจริตเป็นต้นและก็กำลังเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะครับ ส่วนคำว่าเลวประณีตนะ ก็คือมีอัธยาศัยเลวมีอัธยาศัยประณีตนั่นเอง นะครับ อีกอย่างหนึ่งเลวก็เกี่ยวกับว่า นะสมมติของชาวโลกตระกูลเลวโภคทรัพย์เลวก็ชื่อว่าเลวแต่ตรงข้ามก็เรียกว่าประณีต นะมีผิวพรรณดีก็สวดทรงผิวพรรณงดงาม มีผิวพรรณไม่ดีก็คือมีสวดทรงผิวพรรณขี้ริ้วขี้เร นะไปดีก็คือไปสู่สุคติไปไม่ดีก็คือไปทุคตินะเป็นอันว่าได้เห็นสัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมคือเข้าถึงภพตามกรรมของตน <coughs> นะเพราะฉะนั้นญาณนี้นะจึงประมวลมาถึงญาณอื่นที่เรียกว่ายถากัมมุปคญาณ ญาณรู้สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรม นะครับ เป็นแผนกของจุตูปปาตญาณ <coughs> นะดูกระท่าน ราชกุมารนี้เป็น วิชาที่สอง นะที่เราได้บรรลุในมัชฌิมยามยามกลางแห่งราตรี นะ เราวิชาเป็นอันเราได้บรรลุแล้วอวิชชาถูกกำจัดวิชาเกิดขึ้นแสงสว่างถูกกำจัด นะ ความมืดถูกกำจัดแสงสว่างเกิดขึ้นเหมือนอย่างเกิดขึ้นแก่เราผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนไปอันส่งไปอยู่คำว่ามีตนอันส่งไปอยู่ก็คือมีใจน้อมไปหาส่งไปคือน้อมไปหาพระนิพพาน <coughs> นะ ตกลงว่ายามที่หนึ่งได้บุพเพนิวาสานุสติญาณ ยามที่สองคือมัชฌิมยามได้ จุตูปปาติญาณตญาณ เรานั้นเมื่อจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ไม่มีเนินไม่มีเนินคือกิเลสปราศจากอุปกิเลส เป็นของอ่อนควรแก่งานตั้งอยู่ถึงความไม่หวั่นไหวอย่างนี้แล้วก็ย่อมน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณ คำว่าน้อมจิตไปในคราวนี้ไม่ใช่น้อมอภิญญาจิตซะแล้ว นะ น้อมวิปัสสนาจิต นะครับคำว่าน้อมไปก็คือว่าทำ วิปัสสนาญาณให้เป็นไปสืบต่อกัน ขึ้นชื่อว่าวิปัสสนาญาณนั้นย่อมเป็นธรรมชาติที่น้อมไป โอนไปเงื้อมไปเพื่อความสิ้นอาสวะ นะเพราะฉะนั้นใครเจริญวิปัสสนา นะ เมื่อวิปัสสนา จิตเกิดขึ้นแล้วชื่อว่าน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณทุกคนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างอื่น เรานั้นนะได้ รู้ยิ่งตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ได้รู้ยิ่งตามความเป็นจริงว่านี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ นะย่อม ได้รู้ยิ่งตามความเป็นจริงว่านี้คือธรรมที่ดับทุกข์ ย่อมรู้ยิ่งตามความ ได้รู้ยิ่ง